หลังแรกครับผม มิ้มใหม่ครับแต่ว่าหัวน้ำใหญ่ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะครับผม ยินดีต้อนรับ FC ใหม่นะครับผม <coughs> วันนี้ก็มาหาน้ำหวานครับ หลังจากที่เรา ขายของช่วงเช้าเสร็จแล้ว บางคนก็จะบอกว่าเอ้า ทำไมต้องบอกว่าขายของช่วงเช้า คือพอเราขายของช่วงเช้าเสร็จ ทำงานบ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงไก่เสร็จ ถึงได้ออกมาหามิ้มหาผึ้งนะครับ มันก็จะสาย วันนี้ก็ออกมาถึงหมายก็ประมาณเที่ยงครึ่ง กินข้าวเสร็จก็ประมาณบ่ายโมง พอเดินมาก็มาเจอรอยเขาตัด ก็เลยไม่กล้าเปิดคลิปครับผม <laughs> ก็เลยเดินดูก่อน วันนี้คิดว่ายังไงก็ คงจะไม่ได้เพราะว่า มันมาถิ่นเขาครับผม หากินในถิ่นเขา นึกว่าจะแห้วแล้ว ก็เลยลองเห็นดอกยูคามันเยอะก็เลยลองเดินสุ่มๆดูครับ ก็เจอครับผมรังหนึ่งก็เลยเปิดคลิป จริงๆกอนี้มีสองรังครับ แต่ว่ารังหนึ่งเป็นรังเล็ก อีกรังหนึ่งเป็นรังใหญ่ รังใหญ่จะอยู่ข้างล่าง อีกรังเล็กอยู่ข้างบนครับผม เดี๋ยวตามลุ้นกันครับว่า หัวน้ำจะดีไหม เพราะว่าผมเห็นดอกยูคาเยอะอยู่ ไปครับ เดี๋ยวขอเวลาเจาะ เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เขาลงตะข่าย มันเป็นวังปลาอยู่ตรงนี้ นี่ครับ มันเป็นหนามนี่ครับ คมมากครับผม มือพังหมด วันนี้ก็เลยใช้ถุงมือจับ ที่ตัดนี่ครับ ค่อยๆเจาะเข้าไป โอ้รังนี้อยู่กลางๆนึงครับ กว่าจะได้แต่ละรังนะครับพี่น้อง ลำบากครับผม ถ้ามันเอาง่ายเขาก็เอาไปหมดแล้วล่ะ <laughs> ลุยต่อครับ
ก็สวยนะหัว ก็สวยนะ อะไรอ่ะ
ได้ไหม
เดี๋ยว นะ ไม่ส่งมา อึบ อ๋อ หลังจะหัก หืม
ขอบคุณครับ ที่ยังเก่า ของก่อน
ดูหัวป่องสวย ตอนแรกมองข้างบนนี้ใช่ไหมเพราะมันหัวเล็กอะ หัวมันเล็กเลยนะ หัวเล็กอะไร อย่างนี้ไม่เล็กนะ
ครั้งแรกครับผม ตอนแรกก็มาเจอรอยเขาตัด ไม่กล้าเปิดคลิปเลย นี่ครับรอยเขาหาเหมือนกัน ผมนึกบอกว่าตอนแรกไม่กล้าเปิดคลิป เพราะกลัวมันจะไม่มี ตัดเป็นทางเลยครับ ครับผม ก็น่าจะบ่าย 2แล้วครับตอนนี้ เจออีกครั้งครับผม นี่ครับ เหมือนเดิมครับ เจาะยาก มันหนามเยอะครับผม ได้แผลไปหนึ่งแผลแล้วขนาด ใส่ถุงมือ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับรังนี้รังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเพราะว่า แถบนี้เขาหากันครับผม เราก็ ดูรังที่เขามันลอดตาเขาครับ มาหาถิ่นเขา เขาน่าจะมีเจ้าถิ่นหาอยู่ ครับรอลุ้นกันอีก ประมาณชั่วโมงนึง
เขาจะเลื่อนไหมเนี่ย
รังที่2ของวันครับผมตอนนี้ก็3 โมงกว่าแล้วครับ 3 โมง 16 นาที หัวไม่ใหญ่ครับแต่ รังไม่ใหญ่แต่หัวน้ำสวยอยู่ครับผม ไปครับเดินต่อ ครับผม รังที่3ครับผม อยู่ต้นนี้นะครับแล้วก็ รังที่4อยู่ต้นนู้นแต่ว่าสูงทางนั้นไม่เอาครับ รังนี้ก่อน หมดแรงแล้ว
อืมปิด
รังที่3ครับผม รังไม่ใหญ่แต่ว่าหัวน้ำสวย ก็ขอรังไปกินด้วยครับ รังที่4ครับ นี่ครับ หมายนี้ ถ้ามันตีมันถ้ามันตัดง่ายก็เจ้าถิ่นก็ตัดไปครับเพราะว่า เราเดิน ตามรอยเจ้าถิ่น มีรอยตัด ถ้าไหนตัดยากๆถึงจะถึงมือเรา ครับผมแต่ก็ต้องเอาครับเพราะว่า ไม่มีทางเลือก นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับหัวน้ำก็น่าจะสวยอยู่ครับ เดี๋ยวใส่ควันก่อนครับผม ควันก็ไม่ต้องจุดเยอะหรอกครับเพราะว่าเนี่ยครับมันมีแต่ใบไผ่แห้ง เดี๋ยวมันจะเกิดไฟ ไหม้ป่า เราใส่ควันนิดเดียวครับผม เพื่อใส่แค่ไม่ให้มัน แตกมาต่อยเรา ต่อยก็ยอมเจ็บนิดนึงดีกว่าไฟไหม้ป่านะครับ นะครับ ใส่นิดเดียวครับผม ใส่แค่ เวลาเราตัด มันจะได้ไม่ต้องแตกโดนเราครับผมแล้วก็ ดับไฟเรียบร้อยครับ แรงมากครับผมร้อนร้อนทั้งร้อนทั้งแรง มิ้มใหม่ครับแต่ว่าหัวน้ำใหญ่ รังก็ทำนิดนึงนะครับผม อุปสรรคมันเยอะครับ ต้องใส่ถุงมือนี่ครับถุงมือตีผึ้งเอามาใส่กันหนาม แต่ไม่งั้นมือพังหมด ไปครับเจาะต่อนี่ยังไม่ได้ตัดไม่ได้นะครับนู่น ปลายกิ่งไปถึงนู่นต้องตัดปลายกิ่งก่อนไม่งั้นดึงไม่มาครับผม นี่ครับ รังใหม่แต่ว่าหัวน้ำแบบ สวยครับหัวน้ำเกือบเต็ม ดูรังครับผมดูรัง สวยงาม นี่ขนาดเดินตามรอยตามหลังเจ้าถิ่นนะครับ เจ้าถิ่นก็หาไปก่อนครับ ตัวอ่อนเพิ่งหยอดรอบแรกครับผม ขาวจั๊วะ หมายก็จะเป็นเนี่ยครับกอไผ่ ไม้ไผ่หนามแบบเนี้ย มันตัดยากเขาไม่ตัด ก็เราก็ตัดเอาครับ ผลตอบแทนของเรา ไปครับน้ำหวานย้อยแล้ว อันนี้น้ำหวานที่เหลือจากที่เราขูดใส่ถุงนะครับ นี่ตัวอ่อนครับผม ใครไม่เคยกินหากินซะนะครับ ระวังหนามหน่อยเด้อ ตัวอ่อนมันครับผม ไปครับหารังที่5กันต่อ ครับผมก็ คลิปนี้คงลาแค่นี้ครับผม เพราะว่าอากาศมันร้อนมากครับ เราก็ออกมาช้าด้วยออกมาถึงหมายก็ประมาณ เที่ยงครึ่งเนาะ ประมาณนั้นนะครับก็ลืม ครับผม ก็เดินหาตอนแรก เดินหาเจอแต่รอยเขาตัดครับ กอไหนที่ไม่มีหนามก็เจอรอยเขาตัด เราก็เลยไม่กล้าเปิดคลิปเพราะว่า กลัวไม่ได้ ก็เลยเดินเดิน เดินดูกอหนาม สังเกตดูแล้วกอหนามเขาไม่ตัด ก็เลยเน้นเข้ากอหนาม แต่นี่ก็ยังเดินไม่หมดหรอกครับเพราะว่ามันจะเป็น น้ำยางยาวอยู่ครับ ยังเดินไม่หมดแต่ว่าเราเหนื่อย ก็เลยพอแค่นี้ก่อนตอนนี้ก็5 โมงเพราะว่ากว่าจะกลับไปเลี้ยงไก่นะครับเลี้ยงไก่ นี่ก็ลาด้วย น้ำผึ้งน้ำมิ้มครับน้ำมิ้ม เหนียวเหนียวข้นๆครับ เดือน 5แล้วก็ขอลังไปกินด้วยครับผม อีกลังหนึ่งลังที่4ผมกินไปเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมครับผมชมคลิปแล้วชื่นชอบคลิปก็ รบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมเป็นคลิปทำมาหากินนะครับไม่ว่าจะเป็น หาผึ้งหามิ้ม ลอบดักปลา หรือว่าตกปลาหรือว่าใส่เบ็ดครับผม หว่านแหครับ ก็ อะไรอีกหมดแล้ว <laughs> เหนื่อยร้อนมากครับ ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเพราะว่าเรามาแป๊บนึงเอาไป สะสมกันไว้ พอรอบที่แล้วก็ คั้นได้2 ขวดก็ ลูกค้าก็มาเอาไปแล้วครับ ถ้าลูกค้าต้องการก็ขายนะครับไม่ถ้าเกิดว่า ลูกค้าไม่ต้องการเราก็เอาไว้กินเอง ขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ชมคลิปตลอดนะครับท่านที่ชมคลิปตลอดนะครับผมแล้วก็ ยินดีต้อนรับ FC ใหม่นะครับ ขอบคุณมากมายครับผมคลิปนี้ลาแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ